แห่งการเดินทางใครจะไปไหน ติดต่อเช็คข้อมูลดีๆนะคะแล้วก็ต้องระมัดระวังด้วยว่ารถทัวร์ยกตัวอย่างรถทัวร์ที่เราจะไปเนี่ยถูกต้องไหมผู้โดยสารคนหนึ่งแชร์ชีวิตนั่งรถทัวร์กรุงเทพเชียงใหม่ 21 ชั่วโมง จริงๆมันต้อง 9 ชั่วโมงนะ แต่ 21 ชั่วโมงท่านผู้ชมเกิดอะไรขึ้นบ้างคือ ไม่น่าเชื่อจริงๆว่าเธอใช้คำว่าพีคแล้วพีคอีกพีคแล้วพีคอีก
ย้ายมาขึ้นคันใหม่ รอดูนะคะว่า
ผู้โดยสารท่านนี้นะคะแชร์เหตุการณ์บน
เราจะถึงเชียงใหม่ในเวลากี่โมง
TikTok นะคะในชื่อ
นี่นะคะ
hera_nachitaa เอาตั้งแต่แรกเลยนะท่านผู้ชมนี่คือคลิปที่เธอบอกว่าตั้งแต่แรกมาถึงก็มีปัญหาเลยคือรถต้องออกสองทุ่ม 45 ปรากฏว่า
นี่คือผู้โดยสารที่ตกค้างนะคะ ประมาณ 200 กว่าคนนะคะ
3 ทุ่มกว่ารถเสียค่ะพอเสียต้องซ่อมผู้โดยสารตกค้างเยอะขนาดนี้ หลังจากนั้นมีการทยอยขึ้นรถคันอื่นนะคะก็ทยอยกันไปรถใหม่ 4 ทุ่มได้ขึ้นรถย้ำว่าจริงๆรถต้องออก สองทุ่ม45นะ 4 ทุ่มได้ขึ้นรถ อ่ะดูสักหน่อยก่อนจะออกรถเนี่ยบรรยากาศมันเป็นยังไง
อันนี้เป็นสถานการณ์ตอนที่อยู่ที่หมอชิตนะคะ
รถมันเสียไปไม่ได้ก็เลยต้อง ย้ายมาขึ้นคันใหม่ รอดูนะคะว่าเราจะถึงเชียงใหม่ในเวลากี่โมง
นี่คือผู้โดยสารที่ตกค้างนะคะ ประมาณ 200 กว่าคนนะคะ นี่คือบรรยากาศค่ะ อันนี้เป็นสถานการณ์ตอนที่อยู่ที่หมอชิตนะคะ
ที่สุดก็ได้ขึ้นรถเธอก็นึกว่ามันมีปัญหาแค่ตรงนั้นนะคะช่วงแรกที่ถ่ายคลิปเอาไว้ปรากฏว่า 4 ทุ่มได้ขึ้นรถออกจากกทม. ตี 1ค่ะ คือตั้งแต่ 4-5 ทุ่มจนถึงตี 1เนี่ยนะคะปรากฏว่ารถทัวร์คันนี้ขับวนอยู่แต่ในกรุงเทพพยายามจะขับวนไปรับผู้โดยสารคนนั้นคนนี้ตามจุดนั้นจุดนี้ ก็กลายเป็นปัญหาขึ้นมาเพราะคนในรถเขาก็ไม่ยอมตี 1แล้วอะค่ะยังไม่ได้ออกจากกรุงเทพเลยทั้งที่ในตั๋วเขียนว่ารถออก สองทุ่ม45แล้วมันถึงจุดที่ทุกคนโมโหเพราะว่ามันมีผู้โดยสารคนนึงนะคะ นัดกันว่าจะไปรับที่จุดนี้ ปรากฏไม่ไปปรากฏตัวที่จุดรับ คนขับรถทัวร์ทำยังไงรอค่ะวนรถกลับมาจุดเดิม2รอบเพื่อที่จะรอผู้โดยสารคนนี้แม้ว่าโทรก็ไม่ติดตรงจุดนัดก็ไม่อยู่คนบนรถก็โวยสิคะ
เงินที่เราจ่ายค่ารถเนี่ยคือค่าจ้างคนคุณต่อบริษัทเลยคุณต่อบริษัท
ต่อสายเลยพี่
ทำไมพนักงานพูดแบบนี้
กดดันน้องต้องฟังเหตุผลพวกพี่สิพวกพี่ตั้งแต่กี่โมง คุณต้องแจ้งกับบริษัทบอกลูกค้าโวยวายไม่ยอมไม่อะไรแล้ว
เขาอุตส่าห์ค่าตั๋วเขาเสียเขายอมขึ้นมาด้วยกันแล้วคุณทำอย่างนี้กับเขาได้เหรอ
ทำไมไม่ให้รอบอื่นเขาไปรับ ตรงนี้เสียเวลามามากพอแล้วอ่ะ
ท่านผู้ชมรู้ไหมคะว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากผู้โดยสารไปโวยคนขับ คนขับเนี่ยจริงๆถ้าวิ่งเส้นทางยาวแบบนี้ต้องมี2คนใช่ไหมคะปรากฏว่าผู้โดยสารไปโวยคนขับ1คนทนแรงกดดันไม่ไหวลงจากรถไปเลยดื้อๆลงจากรถไปเลยค่ะ ก็ทำให้เหลือคนขับคนเดียวในการขับมือเดียวเท่านั้นจากกรุงเทพถึงเชียงใหม่ แล้วยังไงล่ะ คนแรกก็บอกเขาทนแรงกดดันไม่ไหวลงไปแล้ว คนขับคนเดียวซึ่งก็บอกกับผู้โดยสารนะว่า ผมก็ไม่ค่อยได้นอน เหมือนจะขับไม่ไหวอีกท่านผู้ชม สิ่งที่ตามมาคือพอออกรถจากกรุงเทพไปได้ ขับแวะปั๊มน้ำมันเรื่อยๆ เพื่อให้คนขับได้นอนค่ะ นอนที 40 นาทีบ้าง แล้ว
ล่าสุดนะคะอัปเดตสถานการณ์ล่าสุด
พีคอีกจุดนี่ในภาพ พอไปถึงจังหวัดตาก
ยืนรอ
ถึงจังหวัดตาก 11 โมงเช้านะคะ ยางรั่วอีก ปะยางอีก
สำหรับป้ายทะเบียนนะคะป้ายทะเบียนมีคน
โอ้ชีวิต
โอ้โห
บอกว่าที่จะออกเนี่ยก็คือ
มันอะไรกัน
สงสารจริงๆ
20:45แต่ตอนนี้หนูยังอยู่ที่ตากอยู่เลยซึ่งมันคือเวลาเกือบ 11 โมง
ดูสิ ต้องลงจากรถกันมาค่ะ เอากระเป๋าลงมาด้วย
หนูใช้เวลาอยู่ในรถทัวร์ประมาณ 12 ชั่วโมงหนูควรจะถึงเชียงใหม่ตั้งแต่ตอน
ปะยาง ปะเสร็จอ้าวขึ้นรถ เอากระเป๋าขึ้นรถกันไป
5 โมง
ออกเดินทางกันต่อถึงตากแล้วนะ
ตอนตี 5 แล้วอ่ะ
อืม
ใกล้ความจริงละ
ตอนนี้ก็ยังมาแล้ว
ออกมาไม่นานเจอด่านขนส่งอีกค่ะท่านผู้ชม เจ้าหน้าที่ขนส่งมาตรวจรถ ปรากฏว่ารถคันนี้ไม่มีใบอนุญาต แปลกๆละไม่มีใบอนุญาต ขึ้นมาบนรถมาได้ข้อมูลจากผู้โดยสารอีกอ้าวคนขับคนนี้ขับคนเดียวผิดกฎ
เขาลงที่ไหนอะ
เขาลงที่
ที่มกรุงเทพเลยครับ
รังสิต
แสดงว่าคนนี้ขับยาวมาเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พี่เขาจอดหลับประมาณ2 รอบ
จอดหลับด้วย
ใช่ค่ะเขาไม่ไหว
แล้วนานไหม โอ้โห
ใช่ค่ะบริษัทตัดสายทิ้ง
แล้วก็โทรมาติดที่เรา เดี๋ยวตอนนี้ผู้โดยสารที่อยู่บนรถเราประมาณกี่คน2 4
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้โห
สุดๆกันไปเลย
ตูนน่ะนั่งฟังคลิปนะคะ แล้วตูนก็ <laughs> คือคิดว่าจะจบแล้ว เวลาเธอเล่าแต่ละจุดแต่ละจุดนึกว่าอันนี้พีคที่สุดแล้ว ปรากฏว่ายังมันมีจุดที่พีคขึ้นพีคขึ้นเรื่อยๆท่านผู้ชมคงถามต่อว่าแล้วอันนี้จบยัง จบแล้วนะคะ <laughs> จากจุดนี้ที่จังหวัดตากอ่ะจริงๆเจ้าหน้าที่ขนส่งก็บอกโอ้โหทำอย่างเงี้ยจริงๆมันต้องหยุดเลยนะรถเที่ยวนี้ไปต่อไม่ได้แต่เห็นใจผู้โดยสารมากเลยก็เลยอ่ะงั้นให้ไปถึงปลายทางไปถึงเชียงใหม่แล้วค่อยดำเนินการจัดการกันต่อไป
คนขับนะคะเดิมทีเนี่ยคนขับมี 2 คนเนาะ
ที่สุดผู้โดยสารบนรถทัวร์คันนี้ก็ไปถึงเชียงใหม่ได้ด้วยสิริรวมระยะเวลากรุงเทพเชียงใหม่
2คนตั้งแต่ที่กรุงเทพที่วนรถอยู่แถวรังสิตนะคะแต่คนขับอีกคนเนี่ยเขา บอกว่าเขายังไม่นอน
21 ชั่วโมง ยังกับทัวร์ยุโรปยุโรปยังไม่เท่านี้เลยอ่ะ
สุดๆจริง
21 ชั่วโมง
ทุกคำถามของพวกเราเนี่ยเขาไม่มีคำตอบให้ถึงที่หมายโดยปลอดภัยแล้วก็สบายใจ
ผู้โดยสารท่านนี้ที่ถ่ายคลิปมานะคะคุณณชิตาจันทนาบอกว่า คือจริงๆเธอเห็นใจคนขับรถนะก็เข้าใจเลยว่ามันเหนื่อยอ่ะมันไม่ได้นอนแล้วก็ต้องขับแบบนี้ผู้โดยสารทุกคนโอเคหมดที่เขาจะจอดนอนตามปั๊มน้ำมันเป็นระยะเพราะว่าก็เข้าใจเขาแต่ไม่โอเคกับระบบจัดการของบริษัทซึ่งหลังจากเกิดเรื่องเนี่ยบริษัทก็ยังไม่มีการติดต่อมาขอโทษหรือชดเชยอะไรเลยค่ะ
เข้าไปถามพนักงานค่ะ ว่า พี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงกลับมาที่จุดเดิม ผู้โดยสารเขาไม่อยู่ตรงนี้ตรงไหนไม่ติดทำไมไม่ออกสักทีเมื่อไหร่ ตั้งแต่4 ทุ่ม 5 ทุ่มจนถึงตี 1ผู้โดยสารทุกคนที่เดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ยังติดอยู่ที่กรุงเทพผู้โดยสารคนอื่นในรถเนี่ยเริ่มไม่เข้าใจสถานการณ์แล้วก็ไม่โอเคแล้วเข้าไปถามพนักงานค่ะพี่มันเกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงกลับมาที่จุดเดิมพอเราโทรไปหาทางบริษัทเขาก็ตัดสายทิ้งทุกอย่างเลยค่ะให้พนักงานขับรถเนี่ยจัดการเองซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงเขาก็เลยตัดสินใจไม่เอาอะไรละเขาก็ลงจากรถไปเลยทำไมมันถึง นาน 21 ชั่วโมงเลย ขับมาแค่ประมาณ 40-50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระหว่างทางได้ยินเสียงล้อรถแล้วก็เสียงเอียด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 ตลอดทั้งทางเลยค่ะ มีความพีคอีกตอนประมาณ 11 โมงที่จังหวัดตากรถล้อรั่วค่ะ ต้องแวะปะยางรถมาเจอกับด่านขนส่งพนักงานนะคะ ก็เข้าไปถามคนขับรถ รถคันนี้มีใบอนุญาตหรือเปล่า รถไม่มีใบอนุญาตนะคะ
ในที่สุดก็ถึงนะคะ แล้วพอเรื่องนี้มันถูกแชร์กันออกไปค่ะท่านผู้ชมมีบทลงโทษมาแล้วโดน2ดอกนะคะ ดอกแรกจากบขส.คุณสัญลักษณ์ปัญญวัฒนลิขิตกรรมการผู้จัดการใหญ่ของทางบขส.หรือบริษัทขนส่งจำกัดบอกว่าก็ตรวจพบชัดเจนนะคะ เป็นรถของบริษัทไทยศรีรามขนส่งแล้วก็มีปัญหาตามที่ผู้โดยสารบอกจริงๆ ทั้งรถเสียและคนขับรถ1คนละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่ ปรับเป็นเงิน 10,000 บาทนะคะ และจะพิจารณาไม่ให้นำรถโดยสารเข้ามาเสริมในเทศกาลต่อไป เพราะอันนี้มันเป็นรถเสริมไง ส่วนดอกที่2กรมการขนส่งทางบกค่ะ โดยสำนักงานขนส่งจังหวัดตากก็นั่นน่ะเจ้าหน้าที่ที่ไปตั้งด่านรับเรื่องนั่นนะคะ ก็มีบทลงโทษออกมาแล้วนะคะ ออกคำสั่งผู้ตรวจการและแจ้งข้อหา ข้อหาแรกก็คือใช้รถขนส่งในลักษณะประจำทางโดยไม่ได้รับอนุญาต ปรับตั้งแต่ 50,000 ถึง 200,000 บาทอันนี้โทษนะคะ ข้อหาที่2คือ GPS ก็ไม่เชื่อมต่อกับระบบ และอุปกรณ์ส่วนควบก็ชำรุดก็คือกระจกหน้าแตกร้าวอีกต่างหาก ก็คือไม่มีความปลอดภัยนะคะ ทางขนส่งนี่ปรับไปอีก 56,000 เบ็ดเสร็จโดนปรับไป 66,000
โอ้โหอ้าว21 ชั่วโมง ถึงที่หมายปลอดภัย
ที่สุดก็ปลอดภัยค่ะ
ครับ